วันนี้มาพบกับ RO Libre นะครับ อาร์ โอ ภาค NFT นะครับที่เป็นไอดอลที่นะครับให้ซื้อขายกันแบบเสรี บอกเลยว่าเติมก็ง่ายขายก็ดีนะครับ ทุกอย่างในนี้นะครับซื้อขายด้วยเซนีทั้งหมดเลยนะครับสามารถปั้นตัวง่ายเล่นได้ง่ายหาฟาร์มเซนีไปขายก็ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับจะพามารีวิวพามาดูนะครับว่าภาคนี้เป็นยังไงระบบเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปครับ เอาละครับเพราะผมอาเล้งติดเกมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเกม RO Libre นะครับหรือเป็นเกม อาร์ โอ ที่เป็นภาค Idol แล้วก็เป็น NFT ด้วยนะครับซึ่งภาคนี้นะครับเขาจะเน้นในเรื่องของการ earn นะครับในการฟาร์มเซนีนะครับเนาะแล้วก็เอาสามารถซื้อขายเอาไปปั้นตัวพัฒนาตัวได้นะครับ แต่ว่าอ่ะวิธีการเล่นของเขาก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยครับ ในด่านหนึ่งเนี่ยในการเล่นของเราเนี่ยเราก็จะมีตัวละครหนึ่งตัวนะครับ แบบนี้เลย อ่ะ เราก็สามารถ เล่นนะครับใน map map หนึ่งได้เนาะแต่ว่ามันจะเป็นการผจญภัยแบบว่าตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับผ่านชั้นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้พีระมิดอ่าด่านที่ห้าปัจจุบันผมเล่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าอยากตะลุยไปไกลกว่าเดิมเราก็ต้องเคลียร์บอสของด่านนั้นๆเนาะซึ่งถ้าเราไปไกลมากเท่าไหร่เนาะเราก็จะยิ่ง drop ของได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็เซนีที่ได้ก็จะเยอะขึ้นด้วยนะเดี๋ยวผมรีวิวการเล่นเบื้องต้นให้นะครับก็เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีนะครับเราสู้เนาะอันนี้คือสู้ในด่านนะครับก็อีกหนึ่งนาทีอันนี้พอดีผมเพิ่งย้ายย้ายย้ายด่านมาเนาะกับอีกอันนึงก็คือนะครับอีกอันที่อยากให้ดูก็คือการ พี วี พี นะครับเกมนี้ก็มีระบบ พี วี พี ด้วยนะฮะเราก็สามารถสู้ผู้เล่นในเกมได้นะแต่อันนี้เป็นสู้กันแบบออฟไลน์นะครับ แต่ว่ามีแบบมีแบบอ่าแบบชนกันแบบออนไลน์ด้วยนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน ก็สมมติว่าเราอยากจะสู้ใช่ไหมครับอ่าก่อนเราสู้เนี่ยเราสามารถเอา เอ็น พี ซี เข้ามาในปาร์ตี้ได้นะครับอย่างสมมติผมเล่นแอดใช่ไหมผมอยากได้ตัวยืนหลังแล้วก็ตัวแท้งเราสามารถเอาใส่มาได้นะครับซึ่งพวกนี้สามารถ craft ได้นะครับหรือว่าสุ่ม สุ่มจากการเราหาของในเกมแล้วก็ craft มาเป็น เอ็น พี ซี ผู้ช่วยในทีมได้นะครับอ่ะสมมติว่าผมอยากจะสู้แต่ดูทรงละตึงๆทั้งนั้นอ่ะลองดูครับ อันนี้ผมก็เล่นแอดนะครับสายหลบนะครับแต่ไม่รู้จะหลบลูกธนูได้หรือเปล่า อ่านี่คือแบบ พี วี พี นะครับอันนี้เป็น พี วี พี แบบว่ายึดยึดพื้นที่นะครับ ยึด node ยึด node เพื่อที่จะเอาของรางวัลของ map นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้เขาดูเขาซอยยิกเลย ผมเพิ่งเคลียร์ สมาชิกตี้เขาไปหนึ่งตัวนะครับนักเวทแต่เขายังเหลือ knight อยู่ แต่ตอนนี้เลือดผมเหลือครึ่งหลอดเหมือนผมจะโดนเล็งนะโดนยิงนะ นะครับหลบของผมหลบของผมจะไปถึงตัวผู้เล่นหรือเปล่าตอนนี้ เอ็น พี ซี เขายังอยู่ เอ็น พี ซี เขายังอยู่ ตอนนี้เอาแล้วผมได้ทีมแล้วแต่สมาชิกตี้ผมตัวหลักผมตายแล้วนะครับ จะเคลียร์หัวหน้าปาร์ตี้เขาได้หรือเปล่า เอาแล้วครับ บอทกับ <laughs> โอ้ไม่น่าไหวดูทรงแล้วนะฮะ โอ้ถ้าตัวหลักผมถึงตัวเขาก่อนน่าจะชนะแหละนะครับแต่ว่าผมกว่าจะเคลียร์ เอ็น พี ซี ของเขาได้ก็นานมากนะครับอันนี้ก็แพ้นะครับ คืออันนี้ที่ผมเล่นให้ดูมันจะเป็นการยึด node พื้นที่อย่างนี้นะครับก็คือมันจะเป็นแบบช่องๆเนี่ยเหมือนเก็บเก็บลูกเต๋าตัวเนี้ยนะครับครบอ่าทั้งหมดแปดอันผมก็จะได้รางวัลตัวนี้ด้วยอ่าอันนี้เป็น อ่า พี วี พี แบบพื้นที่ใน map นั้นๆเนาะเขาจะสุ่มผู้เล่นมาให้ให้เราชนะให้ได้แล้วเราจะ ถ้าชนะครบแปดคนเนี่ยเราจะได้ของรางวัลนะครับแต่ก็จะมีระบบ พี วี พี อื่นๆด้วยนะครับเนี่ยมีแรงกง ranking นะครับจัดอันดับ ซี พี จัดอันดับ พี วี พี ด้วยประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพวกระบบ dungeon ซึ่ง dungeon พวกนี้นะครับส่วนมากเนี่ยในการลงเนี่ยมันจะได้ของต่างๆเอาไปพัฒนาตัวละครอย่างเช่นของอันนี้นะครับก็สามารถเอาไป craft นะครับเพื่อจุตินะครับเกมนี้มีระบบจุติด้วยนะครับจุติจุติก็คือจะ re-level ใหม่หมดเลยนะครับ craft พิเศษ อยู่ไหนนะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย มันก็จะมีระบบจุติด้วยนะครับมันก็จะ re stat ไอ้ re-level เนาะแล้วก็ได้ stat ตรงนี้เสริมเข้ามาด้วยนะครับซึ่งอันนี้สามารถ craft ได้หรือสามารถเติมก็ได้นะครับอ่านะครับอันนี้คือสองระบบเบื้องต้นนะครับต่อมานะครับ อ่ะให้ดู dungeon อีก dungeon มีเยอะมาก นะครับ อ่ะช่วงแรกจะเรื่องระบบการเล่นก่อนเนาะเดี๋ยวช่วงหลังเป็นเกี่ยวกับขายของนะครับอ่ะอันนี้คือรีวิวเมื่อกี้ dungeon บอสไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ dungeon บอสเนี่ยลืมอธิบายอย่างหนึ่งก็คือใครที่ทำ damage สูงสุดเนี่ยจะได้การ์ดบอสด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีของการลง dungeon นะครับซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ยมันจะแบ่งเป็นรอบๆสมมติว่าถ้าตายแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวมันก็จะรีใหม่นะครับแต่ในการลงเนี่ยหนึ่งคนนะครับสามารถลงได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น นะครับแปลว่า เราเองเนี่ยถ้าเราไม่ได้รีบลงแล้วไปในรอบที่ผู้เล่นน้อยๆหรือว่า เราสามารถจบบอสได้เพียงคนเดียวหรือว่าทำ damage ได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบอสเนี่ยเราก็ได้การ์ดบอสชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณนี้เนาะแต่เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเล็งลงบอสตัวไหนนะครับบอสตัวแต่ตัวก็จะปลดล็อกตาม job ของเรานะครับนี่อย่างผมใกล้จะหกสิบแล้วก็จะเปิด พี โอ เน่ เนาะนะครับประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องระบบพัฒนาตัวละครนะครับเนาะต้องเอาเรื่องนี้ก่อนก่อนที่เชื่อมโยงระบบซื้อขายนะครับอ่ะเกมนี้ก็ต้องปั้นตัวปั้นปั้นตัวโดยการทำคงทำของเนาะก็อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยหลักๆจะมีหกชิ้นนะครับก็มีอาวุธชุดหมวกนะครับผ้าคลุมสร้อยแหวนซึ่งพวกนี้เราสามารถ craft เองได้หมดเลยนะครับหรือว่า อ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ craft ก่อนนะครับ อ่ะอย่างเช่นอาวุธอ่าผมเล่น dagger นะครับเนี่ยพวกนี้สามารถ craft ได้เลยนะครับฟาร์มใน map นะครับแล้วก็มีระบบขุด ขุด นี่ขุดพวกนี้ด้วยพวกแร่อะไรพวกนั้นส่วนมากจะขุดเนาะนะครับหรือว่าจะไปซื้อในตลาดก็ได้เดี๋ยวเราพาไปอีกทีนะนะครับเนี่ยเราก็สามารถ craft เองได้หมดเลยนะครับเนาะจะ drop จากมอนจะบอสหรือว่าจะไปขุดนะครับซึ่งการขุดเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยช่วงแรกเนี่ยนะครับต้องเน้นหาพวก เอ็น พี ซี มาขุดมาทำก่อนได้นะครับซึ่ง เอ็น พี ซี พวกนี้เราสามารถหาได้จากการสร้างเหมือนกันนะครับ สร้างนี้ก็จะสร้างอยู่ในส่วนของตัว อ่ะ item ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าอยู่ไหนนะพิเศษ อ่ะอยู่นี่ครับนี่มันจะใช้ตั๋วตัวนี้ในการสร้างนะครับซึ่งตั๋วตัวนี้จะเป็นในส่วนของ พี วี พี พื้นที่ที่ผมบอกนะครับหรือโหมด Idol เนี่ยนะครับมันจะเอา Idol มาสู้กันเนาะเอาตัวเรากับ คนอื่นเนี่ยถ้าเราชนะเราก็จะครบแปดโหนดนะครับแล้วเราก็จะได้ของตัวนี้ไปเอาไป craft นะครับตัวละคร เอ็น พี ซี เอาไปขุดหาทรัพยากรแล้วทรัพยากรมา craft ของให้ตัวเราเก่งขึ้นได้นะครับแล้วก็นะครับถ้าเรา craft ของมาเยอะหรือว่าเป็นของที่ตลาดต้องการเนี่ยนะครับเราก็สามารถวางขายใน การแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายตลาดกลางได้ตรงนี้เลยนะครับก็มาวางขายตรงนี้ได้อย่างเช่นเรา craft ของทองมาเรามาขายก็ขายได้เหมือนกันนะครับซึ่งในการขายเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองตั้งให้ดูครับมันจะใช้ตัว สมมติผมขายนี้นะครับมันจะใช้ตัวเหรียญ อาร์ โอ ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเราหาได้จากไหนบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็จะหาได้จากการขุด อืมตรงนี้ด้วยเหมือนกันแต่ละแมปด่านสุดท้ายของแต่ละแมปนะครับจะมีให้ขุดเนาะได้ด่านละห้านะครับห้าแต้มนะครับแต่ว่าเราสามารถลงได้หมดเลยนะครับลงขุดได้หมดเลยซึ่งในการลงเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะใช้เวลาอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับอยู่ประมาณสามชั่วโมงเนาะพอสามชั่วโมงเสร็จเราก็ไปลงด่านอื่นได้เพราะนั้นใครที่สามารถลุยด่านไปได้ไกลๆเนาะเราก็สามารถขุดเหรียญตรงนี้นะครับที่ใช้ในการเป็นภาษีในการค้าขายได้เนาะนะครับอ่ะแล้วก็เวลาเราขายเนี่ยมันจะออกมาเป็นเซนีหมดเลยนะครับและเซนีนี้เราจะไปใช้เองไปซื้อของอ่าไปไปเอาเซนีไปอัพเอาอุปกรณ์นะครับแบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเซนีออกไปมิ้นขายก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เอาระบบ เอ็น เอฟ ที เข้ามาช่วยนะครับอ่ะ เช่นนี้นะฮะ ผมมีเซนีอยู่เท่าไหร่เนี่ยเราสามารถมิ้นออกไปได้นะครับอ่าแต่ว่าจำนวนในการเอ่อมิ้นออกไปเนี่ยมันก็ต้องใช้เหรียญ อาร์ โอ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับก็มีแหล่งที่ เราจะหาเหรียญ อาร์ โอ ได้เยอะๆเหมือนกันเพราะอันนี้มานาผมหมดเอาออกก่อน เวลาฟาร์มปกติมานาไม่พอครับ โอเคนะครับมันก็จะมีตัว ขายของ เอ่อ shop มันจะเป็นตัวคาฟ้าการ์ดตรงนี้เนาะเผื่อใครที่อยากจะมิ้นเซนีขายนะครับก็ มาตรง อ่ะโหแพ็คมันเยอะมากนะครับก็ซื้อแพ็คนี้ครับแพ็คนี้จะทำให้เราขายของหรือขายเซนีได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่า อ่าตัวเนี้ยเวลาซื้อปุ๊บเราจะได้ตัวเหรียญ อาร์ โอ เนี่ย สองพัน นะครับแล้วก็ได้รายวันตรงนี้อีกวันละห้าร้อยซึ่งมันจะเยอะมากๆทำให้เราสามารถขายของได้สะดวกสบายมากขึ้นเนาะขายของได้เยอะขึ้นเพราะเรามีเหรียญ อาร์ โอ เยอะนะครับประมาณนี้นะครับแต่เบื้องต้นก็คือต้องดันตัวละครนะครับทำพลังให้ลุยด่านไปได้ไกลๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบว่าหาของได้ดีขึ้นนะครับหรือว่าเนี่ยเราลง dungeon เนี่ย drop การ์ดบอสมาอย่างเงี้ยก็เอาไปขายได้นะครับเออพวกเนี้ยยิ่งเราเก่งยิ่งยิ่งแบบว่าหาของได้เยอะเอาไปขายได้เยอะเหมือนกันนะครับช่วงแรกก็อาจจะแบบอาจจะไม่เน้นขายอาจจะเน้นปั้นเนาะ อาร์ โอ ที่เก็บได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับแล้วพอวันที่เราจะขายเซนีหรือว่าอ่าเราปั้นตัวเต็มที่แล้วเราค่อยทำอะไรก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือตัว RO Libre นะครับก็ระบบต่างๆก็บอกเลยว่าทำมาสะดวกเหมือนกัน เอ่อสะดวกในการซื้อนะครับ ขายก็พอสมควรก็คือขายเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายมากเพราะว่าเขาป้องกันเรื่องแบบว่าบอทเอ่อร้อยจออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ป้องกันด้วยการต้องใช้เหรียญ อาร์ โอ ในการเป็นภาษีเนาะนะครับอยากขายเยอะก็ต้องมีเหรียญ อาร์ โอ นะครับอย่างเราเล่นน่ะช่วงแรกเราก็คงไม่ได้ใช้เหรียญ อาร์ โอ อะไรเยอะส่วนมากอาจจะซื้ออาจจะปั้นหรือว่าค่อยๆทำค่อยๆหามาเล่นเองได้นะครับก็ลองดูนะครับอ่าอันนี้เป็น อาร์ โอ Idol นะครับภาค Libre นะครับอีกหนึ่งเกมเนาะที่น่าเล่นนะครับน่าปั้นนะครับบอกเลยว่าถ้าเล่นแล้วติดเนี่ยอาจจะเข้าเส้นได้นะนะครับผมเองก็เติมไปบ้างนะครับ <laughs> แอดสายลมนะครับก็มาประมาณนี้เนาะใครสงสัยอะไรตรงไหนนะครับก็สอบถามมาได้วันนี้นะครับมาแนะนำมารีวิวประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ